สวัสดีครับผม มาพี่น้องทุกท่านครับผม กินลาบด้วยกันครับผม นะครับผมลาบหมูลาบหมูวันนี้ อืมนะครับมีหมักแขวนใส่ด้วยครับผม อ่ามีพริกแห้ง วันนี้ไม่มีไอ อ่า พริกดิบแล้วก็มีผักบุ้งครับผมทางนี้ มามาด้วยกันครับผม มีประมาณนี้ครับผม ก็เป็นข้าวเหนียว ข้าวต้มอยู่ อันหนึ่งครับผม โอ้ จิ้มแล้วแหละครับพี่น้องอร่อย มาแนะนำ วันนี้ ยังไม่มีโชคแล้วก็มีอย่างน้อยๆแล้วก็มีลาบก่อนเนาะพี่น้องเนาะมา ลาบปาก สุดยอดพี่น้อง ลาบหมูครับผมลาบหมู มามาพี่น้องกินด้วยกันครับผม สุดยอดของความอร่อยครับผม อืม กัดพริกเข้าไปสิอีก กัดมากไม่ได้พี่น้องแล้วเผ็ดร้องไห้ คนแก่กินเผ็ดมากไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ถึงใจอีกเนาะ เอาหมดก็ ร้องไห้ อืมอร่อยพี่น้องมามามา เอาเนี่ยเอา มีลาบไว้ก่อน อืม เดี๋ยวพี่น้องเหรอมามามา กินด้วยกัน อร่อยดีครับผม มาเด้อพี่น้องทั้งไทยและนอกต่างประเทศกันเลย I love I love my friend Thank you my friend Wow my god เผ็ด มืดๆเนาะแสงบูบวาบบูบวาบ น้องมองเห็นชัดไหมครับผม มากินด้วยกันครับพี่ สาวทุกชายทุกท่าน ทำงานบางครั้งเราก็ ลืมกินข้าวกินปลา กว่าจะขยับมากินได้ก็ เก้าโมงสิบโมงอ่ะไม่ ไม่ตรงเวลาเท่าไหร่ ถ้าเรากินข้าวตรงเวลาเหมือน อย่างง่ายๆก็ เหมือนโรงงานเนาะ ถึงเวลาเขาก็ต้องกิน ไม่กินก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปทำงานเหนื่อย ช่วงผมทำผมก็ อ้วนนะทำงานโรงงานน่ะ กินตรงเวลาเนี่ยแล้ว เช้าเช้าก็ต้องรีบกิน รีบเข้างาน ถึงช่วงเบรก มีอะไรก็รีบกิน กลัวหิว มันจะช่วงห้านาทีสิบนาทีก็ช่างเนี่ย มาถึงกินด้วยกันนะครับผม กินลาบครับผม กินลาบกันไปทักทายคุยกันไปครับผม โอ้เผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวร้องไห้นะผมอะ อืมอร่อยอร่อย มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม หอมมะแขวน เหมือนลาบเหนือเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อลาบ ในตลาดนี่แหละมา แล้วก็เอาหมักแผ่นลงใส่ หมักแผ่นแล้วก็ซื้อมาเองนั่นแหละ สิบบาท อืมหอม ยำยำยำพี่น้องมามากินด้วยกันนะครับพี่น้อง ครับ ลาบหมูครับผม อืม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ มามากินด้วยกันครับผม สบายสบาย กินแบบสไตล์ชาวบ้านครับผม ลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม